Hello สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Good afternoon everybody everywhere in the world สวัสดีกันด้วย ต้นบอนต้นนี้นะคะ5 ใบแล้วค่ะ โตมากเลย ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ ยังไม่เคย present เลยเนาะยังไม่เคยนำเสนอเลย นะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอด้วยต้นบอนชนิดนี้นะคะ เหมือนกับ คุณครูน้ำใจไม่มั่นใจนะไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นแก้วหน้าม้าหรือเปล่าเป็นบอนทางใต้นะคะ ซื้อหัวมาปลูกนะคะ ซื้อหัวมาปลูกแล้วเขาก็แทงหลอดแทง หน่อขึ้นมา เป็นต้นเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นะก้านดำแข็งแรง ใบเขาก็แข็งแรงนะคะสีเขียวสดเชียว นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ บอนสตูลหรือเปล่าเขาว่ามาทางใต้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ จงอางนี่แหละค่ะ จงอางนี่เคย present ไปแล้ว ตอนที่เป็น baby จงอางนะคะ เป็น baby จงอางมี1ใบณบัดนี้เขา โผล่มาอีก2ใบ นะคะเป็น3ใบแล้ว baby จงอางของครู นะคะประเภทเดียวกันเนี่ยซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรนะแก้วสารพัดนึก เขาเรียกกันแก้วสารพัดนึกเนาะ แก้วสารพัดนึก อันนี้จะเป็นเพศเมียนะคะใบเล็ก เพศผู้เขาจะใบใหญ่ นะคะ คนที่เขารู้เขาพูดเขาบอก <laughs> คุณน้ำใจก็จำเอานะคะ <laughs> ส่วนไม้ที่เห็นเนี่ยอันต้นเนี่ยอันนี้คือต้นมะยมนะคะ <laughs> ต้นมะยมนะคะไม่ใช่ต้นอะไรนะคะ ต้นมะยมค่ะครูก็ใช้ประโยชน์ของต้นมะยมทำอะไรรู้ไหม นี่ไงคะ ทำ เป็น ที่เกาะของกล้วยไม้นะคะเป็นกล้วยไม้ นะคะกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เป็นที่แขวนด้วยเป็นที่แขวนของ กล้วยไม้อันนี้ เป็นแคทริยานะคะ ออกดอกไปครั้งหนึ่งละ อันนี้ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีดอก เอาเลยขึ้นไปเลยค่ะเอาดูต้นมะยมกันสักหน่อย วันนี้ไม่มีอะไรจะเล่นละค่ะ ก็เล่น present ต้นไม้กันนี่แหละค่ะ นะมะยม ออกลูกอีกเยอะละเป็นพวงแล้วเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ประโยชน์ก็เยอะให้วิตามินซีใบก็ให้ร่มเงา แต่ขอโทษนะคะ เวลาใบร่วงนะคะโอ้โห ใบเขาช่างร่วงลงมานะคะแต่คุณครูน้ำใจก็ไม่ย่อท้อค่ะเก็บทุกครั้งที่เขาร่วงลงมา เช้าสายบ่ายเย็นนะคะเก็บตลอดนะคะ ครูจะ ให้ดูอะไรต้นนี้เคย present แล้วดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ <coughs> ดอกเข็มค่ะ <laughs> อันนี้เคย ส่องให้ดูครั้งหนึ่งแล้วที่บอกว่า เขาออกดอกในรั้วบ้านนะคะ นอกนั้นเขาไปออกข้างนอก นะคะเนี่ยเขาไปออกข้างนอกหมดเลย นะคะมีอยู่ดอกใหญ่นี่ช่อใหญ่ค่ะ ช่อนี้ ไปออก บนกำแพงบ้านนะคะ ของ บ้านผู้ปกครองเด็กอะค่ะนะได้ดอกเบ้อเริ่มเลย นะคะเดี๋ยวสักครู่ใหญ่ๆครูจะพาไปชม ด้านนอกนะคะ ตอนนี้เราชมด้านในก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ใจจริงแล้วคุณครูอยากให้ดูต้นนี้เอาทำไมใบมันใหญ่ดีจังเลยแล้วก็ออกเยอะด้วยหลายก้านหลายใบ ชอบจังเลยเนี่ย นะคะบอนสตูลพันแก้ว <laughs> จะเป็นแก้วหน้าม้าหรือแก้วอะไรครูไม่ทราบเหมือนกัน แต่อันนี้ชัวจงอาง นะคะแก้วสารพัดนึกอันนี้ก็ชัวเจ้าของที่เขาให้เขาบอกว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ ค่ะ มาด้านซ้ายมือนี่นะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะไรหายไป อะไรหายไป ซ้ายขวาของนางเอกของครู อะไรหายไปคะ อะไรหายไปเอ่ย บอน <laughs> บอนลูกไม้ป่าก้านดำไงคะ พระเอกของครูหายไปแล้วหายไปแล้ว คุณครูเอาไปตั้งไว้ที่ไหนเอ่ย คุณครูเอาไปตั้งไว้ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าคุณครูเอาไปตั้งไว้ที่ไหน เหตุผลที่ต้องย้าย ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เหตุผลที่ต้องย้ายไปไว้ที่อื่นนะคะ ก็ไม่ได้ไกลละค่ะ ฝั่งตรงข้ามนี่เอง <laughs> ในสวนมินิการ์เด้นของคุณครูนี่แหละค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ เหตุผลที่ต้องย้ายเพราะหนึ่ง เขาก้านเขาสูง ก้านเขาสูงแล้วเขาก็บังนะคะ มาบังนางเอกของครูค่ะ มาเบียดบังนางเอกของครูนะคะ แล้วว่าใบเขาก็จะมาบังคลุมเลย นางเอกของครูก็จะหายใจอึดอัดนะคะ <laughs> ครูคิดว่า เขาคงรำคาญนะคะนะถ้าเป็นคนก็บอกอุ๊ยรำคาญจังเลย อะไรเนี่ยสองต้นมาเบียดฉันเนี่ย ครูก็มาพิจารณาดูว่าจะเอาต้นไหน แทน ลูกไม้ป่าก้านดำดี ครูก็เอาต้นนี้แหละค่ะ เห็นเขาเตี้ยหน่อย เตี้ยกว่านางเอกนะคะ เตี้ยกว่านางเอกของครู ก็เลยเอา ต้นบอน อะไรล่ะ นกกระทานะคะ สวยไหมนกกระทาของครู ใบออกสะพรั่งเลย นะ เริ่มสนุกแล้วสิ เริ่มได้เห็นใบเยอะแยะ คุณครูเริ่มมีความสุข เริ่มสนุก โอ้โห แล้วใบเขาก็สดใสขึ้นเยอะเลยอ่ะ นะคะ หวังว่าคงจะไม่กลบรัศมีนางเอกของครูนะคะ ครูตั้งสมญาให้เป็นนางเอกแล้วก็เขาต้องเป็นนางเอกของครู แต่เป็นนางเอกที่มีตำหนิหน่อยนึงว่าเสียดาย โอ้ยดูกี่ครั้งก็เสียดายเสียดาย ยังไงก็ให้เป็นนางเอกอยู่ค่ะ แล้วก็ขนาบด้วย ต้นนี้นะคะ อีเหนานะคะ ก็เอาอีเหนา แล้วข้างล่างก็เอาต้นที่เตี้ยกว่า นะคะ ต้นนี้ คล้ายกับ นกกระทาไหมคะ น่าจะเป็นนกกระทานะ ต้นนี้นะ แต่ต้นนี้เพิ่งมาใหม่ไง ต้นนี้มาใหม่ ล่าสุดเลยก็คืออมพระพรา น้องเขาบอกว่าอมพระพรา ดีใจจังเลยอมพระพรา มีอีกหนึ่งใบแล้วค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ นี่ไง นี่ไง อมพระพรา ออกอีกหนึ่งใบแล้ว ดีใจจังเลย สวยด้วย นะคะ สวยด้วย นะออกอีกหนึ่งใบแล้ว กัดสีสวยเชียว อันนี้ก็ น้องนางเอกนะคะ อนาคตอาจจะเป็นนางเอกแทน ต้นข้างบนก็ได้นะคะ นี่น้องนางเอก <laughs> สวยเหมือนกัน น้องพี่ให้เป็นนางเอก อันนี้น้อง นี่น้อง อันนี้น้อง มาดูนี่ มาดูตรงนี้ มาใหม่ล่าสุดก็คือ คลิปที่แล้วครูลืมบอกชื่อแต่ทุกคนเห็นก็คงจะทราบนะคะว่า เขาคือนางไหม นะคะ กระถางนี้คือนางไหมนะคะ แต่เป็นนางไหมที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะคุณครูว่าครูดูช่องของ YouTube ของคนอื่นนะ ที่ทำบอนน่ะนางไหมเขาสวยสวย แต่นางไหมของครู มันก็สวยแปลกๆอะนะคะเขาก็สวยแหละแต่เขาสวยแบบ ก้านยาวเกินอะนะคะ ครูเห็นนางไหมของคนอื่นเขาว่าเป็นพุ่มเป็นพวงเป็นแบบก้านก็ไม่ได้ยาวโดเดแบบนี้ค่ะ เนี่ยเขายาวเกินอ่ะจะให้ดู ใบนี้กำลังจะไปละ ใบนี้เริ่มไปแล้วเดี๋ยวต้องตัดทิ้งใช่ไหมคะ ก็เริ่มจะจากไปแล้วก็จะเหลืออีก2ใบ โอ้ย2ใบนี้จะไปรอดไหมเนี่ย นะคะ เขาสูงยาวเป็นกะเหลี่ยงคอยาวเลย <laughs> ครูจะเรียกเขา นางไหมกะเหลี่ยงคอยาวนะเธอ คอยาวจริงๆต้นเขายาวสูงจริงๆ เนี่ย นะคะเนี่ย ดูลำต้นเขาสิดูก้านเขาสิ ก้านเขายาวบึดเบื่อยเลยนะคะ จากกระถางขึ้นไปเห็นไหมคะ นี่ เป็นกะเหลี่ยงคอยาวเลยนะนางไหมต้นนี้ นะคะ ต้นนี้ก็ไม่ทราบอะไรเนี่ยกัดสีเหมือนกันนะนี่ใช่ไหมคะ นี่เขาเรียกว่ากัดสีใช่ไหม เขามีอีกใบหนึ่งแล้วใบอ่อน นะคะ ชายชนที่ครูได้มาสมใจนึก นี่มาอีกใบหนึ่งแล้วค่ะ นี่มีสี โผล่มานิดนึงกัดสีหน่อยนึง โอ้ยออกมาเป็นเพื่อนกันได้3ใบ นะคะชายชนส่วนใบข้างล่าง อีกไม่กี่วันก็คงจะต้องจากกันไปแล้วมั้งเนี่ย นะคะอ่ะ ชมมาแต่ละต้น วกเข้ามาที่ ก้านดำของคุณครู ครูบอก ย้ายค่ะ ย้ายไปอยู่ไหนเอ่ย ย้ายไปอยู่ไหนเอ่ยฝั่งตรงข้ามใช่ไหมคะ ฝั่งตรงข้ามมาเลยมาดูเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่เลยค่ะนี่ไงคะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ กลายเป็นมุม จัดบอนของคุณครูอีกมุมหนึ่งแล้ว ไม่พอค่ะ ที่ไม่พอ เพราะซื้อบอนมาเรื่อยๆนะคะ ครูก็แก้ปัญหาโดยการ ย้ายกระถางลิ้นมังกรนะคะ เหลือไว้แค่1กระถาง 2กระถาง นะคะ เหลือลิ้นมังกรไว้2กระถาง ที่เหลือทิ้งไว้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณครูยกไม่ไหว <laughs> มันหนักค่ะ กระถางนู้นน่ะหนักค่ะ หนักมากขยับไม่ได้เลยคนเดียว ไม่อยากรบกวน คนอื่นนะคะ ก็เลยทิ้งไว้ยกเท่าที่เรายกได้ เอาดูเลยค่ะ นี่ไงคะ นี่ไงคะ ก้านดำ ลูกไม้ป่าก้านดำ นี่ไง นะคะ ออกใบข้างล่าง อีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งก้านแล้ว 2ก้านด้วยสิ 2ใบ เนี่ยใบเล็กๆก็ออกด้วย นี่ค่ะ ใบเล็กๆอยู่ข้างในค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เล็กๆอยู่แอบอยู่ข้างหลัง ก้านดำเนี่ยค่ะ ออกหลายใบแล้วเนาะ นี่ดูใบ แม่เขา ดูใบแม่เขาเบิ่มเลย โอ้โห โอ้โห ใหญ่ไหมเนี่ย ใหญ่ไหมคะ ครูเขาใบกว้างใหญ่ยาวเลยนะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เต็มที่นะคะ ยังไม่แก่เต็มที่นะคะ ยังกลัดสีไม่เต็มที่นะคะ ส่วนใบนี้กลัดสีเต็มที่ ละเอียดยิบ สวยงาม ใบนี้สวยงาม แต่ว่าปลายใบเขาทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> งง แต่ปลายใบอันนี้สวยแหลม ปลายใบนี้แหลมสวย เห็นไหมคะ ครูก็เลยย้ายพระเอกมาไว้ทางนี้นะคะ เพราะเขาสูงเอาสูงเอา เนาะ ย้ายมาทางนี้ อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ ก็ลองพระเอกของครูนะคะ ก้านดำ ไม้ป่าก้านดำ ดูใกล้ๆนะคะ เกิดอะไรขึ้น เขากลัดสีเป็นสีชมพูค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นสีชมพู แปลกมากเลย แล้วขึ้นหลายจุดด้วย เนี่ย ขึ้นสีชมพูหลายจุดเลย เกือบจะทั้งใบละ อันนี้จุดขาว จุดขาว โอ้ พอโดนแดดแล้วก็ขึ้นสีชมพูเลยนะ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่าบอนเนี่ยต้องให้ถูกแดดบ้าง ถ้าจะเป็นเรื่องจริงนะคะเนี่ย นะคะ ถ้าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่า แดดก็ทำให้เขากัดสีได้ดีขึ้นเนาะ น่าจะเป็นเรื่องจริงเลย นะครูก็มาจัดเป็นมุมบอนสีอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมน้อยๆก็ได้กี่กระถางล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 กระถาง นะคะ จัดได้แค่ 12 กระถาง ก็เต็มพิกัดแล้วค่ะ เต็มเนื้อที่แล้ว นะคะ โอ้ คลิปนี้ถ้าจะยาว คุณครูว่าจะพาไปดูข้างนอกซะหน่อย <laughs> ว่าดอกไม้ดอกเข็มครัวข้างนอกเนี่ย บานตึมเลย สีแดงสดใสเลย นี่แค่พาชมบอนสีที่ย้ายฝั่งมาแค่นี้ก็หมดไป10 กว่านาทีแล้วนะคะเนี่ย คุณครูไม่อยากให้คลิปครูยาว ยาวมากก็ ท่านผู้ชมก็จะเบื่อเนาะ นะคะ เนี่ยค่ะ มีอะไรก็อยากจะให้ดูโดยเฉพาะบอนสีนะคะ มันดูแล้วเพลินจริงๆนะ มันดูแล้วก็เพลินนะคะ ส่วนลิ้นมังกรแคระนะคะ คุณครูก็มาจัดเรียงไว้อย่างนี้นะคะ ทำมุมเรียงล้อมรอบโอ่งใบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ นะคะ ก็ได้แบบนี้ ล้อมรอบโอ่งไว้เนี่ย โอ่งอันนี้ไว้ นะคะ ฝนตกมา2 วันเต็มๆ คุณครูได้น้ำฝนเต็มเลยค่ะเนี่ย เต็มเลย <laughs> ได้ต้อง3 กะละมังกับ1 ถังจะไว้รดนะคะ ไว้รดต้นบอนนะคะ มุมนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่มุมนี้ครูขอแถมตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวาน วันที่ครูไปบิ๊กซีนะคะ คุณครูก็ได้ยิปโซ ได้ยิปโซมา1ต้น 20 บาทเอง เนี่ยต้นยิปโซใช่ไหม สีม่วง น่ารัก นะคะ น่ารัก ชอบมากเลยค่ะ สีม่วงเนี่ย โอ้ยิปโซน่ารัก โอเคค่ะ วันนี้ วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 22 กค 65 นะคะ คุณครูน้ำใจก็ได้ถ่ายทำ วิดีโอ นะคะ ได้1คลิปนะคะ วันนี้ นะคะ ก็วันศุกร์แล้วเนาะ ทุกคนก็จะได้พักผ่อนอีกแล้ว พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้พักผ่อน นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข นะคะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง กันทุก ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันโอกาสหน้า See you again.